สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาขายต้น ลิ้นมังกรนะครับผม ซึ่ง แม่ค้าที่รับซื้อนะครับ มาจาก ปราจีนบุรีนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเก็บอยู่นะครับผม ขายต้นละ1 บาทนะครับผม มาดูสิครับว่าวันนี้เราจะขายได้ เท่าไหร่นะครับ ถ้าใคร สนใจหรือ มีต้นลิ้นมังกรยังไงก็ สามารถทักได้นะครับผม ได้อยู่หลายกองเลยครับ เห็นไหม